สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เมืองนอริชเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูร้านตัดผมในประเทศอังกฤษกันนี่
ทำไมครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณไม่มีผม
ไม่ใช่นี่ผมยาวอยู่นี่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูว่าร้านตัดผมที่ประเทศอังกฤษนะครับ
อ๋อ
ว่าเขาเป็นยังไงมันจะเหมือนที่ไทยเปล่าเออป่ะนี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตัดผมกันที่ร้าน Ingenious ในอังกฤษกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหแบบ
เฮ้ยอันนี้บอกว่ามันเป็นคนตัดผมจากตุรกี
น่าลอง ตุรกีเหรอ
อ่าตุรกี
เฮ้ย ตุรกี ไม่ใช่คนอังกฤษเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับเนี่ยคราวนี้ละ
อ่ามันก็เป็นคนอังกฤษเชื้อสายตุรกี
อ๋อโอเคคราวนี้แหละมา
แล้วบอยพูดภาษากันได้ไหม
เออ <laughs> ได้นิดหน่อย a little bit snake snake fish fish
อ่าแล้วแล้วคุณจะบอกเขาตัดผมได้ไง
ก็บอกว่า อ่า ร้องทรงรู้จักไหมร้องทรง
ไม่รู้จัก
เออจะบอกเขาว่ายังไงบอก mohawk เลยไหม mohawk
โมฮอคบ้าอะไร
บอกว่าอย่างนี้ปั๊บปั๊บไถแป๊ดแป๊ดคือจริงๆอ่ะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษเราใช้ภาษากายงี้ปุ๊บงี้ปุ๊บแป๊ดแป๊ดเนี่ยโอเคโอเคอย่างนี้เลย
แต่คุณจะเอาสั้นหรือยาวหรือยังไง
เดนเนสคอยเป็นล่ามแล้วกัน
ผมไม่ช่วยอะไรผมถ่ายอย่างเดียว
โอ้โห มันจะมันออกมาเป็นทรงอะไรเลยเนี่ย่
ใช
เฮ้ยแต่ดูบรรยากาศดูบรรยากาศนี้แบบเหมือน barber ที่ไทยเลย
ก็ใช่ barber ก็คือ barber
ไม่มันนึกว่ามันจะแบบแตกต่างกันไง
อ๋อ
เออ ตอนนี้ก็ถึงคิวเราตัดผมแล้วนะครับ
นางงสิไอ้คนตัดผมหรือคนเท่
อ่า this same same this
Okay, just cut both sides, yeah?
yes
Undercut.
yes undercut
And blend the back.
ah uh, no but we we
All the way down.
yes
What, is, what are you having at the back then?
you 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 know Thailand
Huh?
you you know I'm I'm from Thailand
Thailand. How are you from Thailand?
yes yeah
Travel? You traveling, yeah?
yes look uh football team Norwich Norwich
No, it's football team, yeah, yeah.
yes today
They're playing today, yeah. You watching?
yes
You going to the game?
yes
พูดภาษากันเป็นยังไงบ้าง
ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับมัน
ทำไมครับ
<laughs> ไม่รู้มันจะออกมาเป็นไงเพราะว่าสื่อสารกันไม่ค่อยถูก บอกนี้เป็นครั้งแรกที่ตัดผมอยู่นอกประเทศไทยนะครับ
อือหือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
บอยเรามีปัญหาหนึ่ง
ทำไม
ก่อนคุณเดินเข้ามาคุณไม่ได้ดูราคาหรืออะไรยังไงนะ
เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยแต่คนเยอะอยู่ไม่น่าแพง
<laughs> หรือคนเยอะเพราะมันแพงและคุณภาพดี
เออเออนั่นก็น่าคิด
อันไหนนี่บอยเดินเข้ามาไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้ดูเรื่องราคาเลย
รอดูแต่ตอนนี้กำลังดูเท่อยู่นะ
เออ
Konuşun seslerimiz de
แล้วช่าง ที่ตัดผมโคตรเท่ดูดิ
ใช่เขาลองมาก
เออ หล่อน้อยกว่าพี่บอยหน่อย
เออเฮ้ย
Why did you pick this barbershop? Why did you pick this barbershop?
เขาพูดว่าอะไรวะ
<laughs> เขาถามว่าทำไมถึงเลือกที่นี่
อ๋อ บอกว่าเดิน ผ่าน
Just luck? You just walked in?
Hold on อะไร Try try try
yes yes
Why did you pick this barbershop?
เออเดินผ่านมาเฉยครับ
Uh, we're, we're walking through and it looks good, so we wanted to try it.
Okay. So you just walking past and you saw it, or? Oh, okay.
Yeah, yeah.
I thought you might Google it.
No, we didn't. We just we were just walking around to see what the city's like, and he saw, I was like, oh, I want to go cut my hair.
We just been lucky.
อ่า
So just a little bit off the top, and you want to have it like that, yeah?
อยากให้มันไปข้างหลังใช่ไหม
yes อ่าฮะ
บอยโชว์ความเท่ภาษาอังกฤษสิ
ฮะ นั่งเฉยๆดีกว่า
อ่า
<laughs> แต่ แต่ที่รู้ๆว่าหวีแรงมากดังโป๊ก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 เลยอะ <laughs> ไม่เจ็บ
เจ็บไหม โอเค
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่คืออะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าเป็นแว็ก
โอ้โห
โอ้
What does that do?
Uh, burn the little fine hair.
โอ้โหเขาว่ามันจะทำให้ผมไหม้นิดๆหน่อยๆ That's cool.
ร้อนหูอ่ะแบบเหมือนเอาไฟมาลนหู
<laughs>
อ่า
มาแต่คุณดูเท่นะ
เอ้ย
ทรงผมแบบนี้คุณดูผอมลงเยอะ
เออ แต่ผมชอบวิธีการที่แบบ มาลนไฟเมื่อกี้มาก ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงโค
เออ
ตรเท่เฮ้ยแต่ที่ผมชอบคือแบบเขาเอาไฟอ่ะมันลนฟุบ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 เขาบอกว่าทำเพื่ออะไรนะ
ใช่ เขาว่าแค่เอาผมสั้นๆตรงนี้ให้มันแบบสั้นลงอีกนิดนึง
อ๋อเฮ้ยแต่แบบเทคนิคเขาดีมากการใช้แบบกรรไกรอะไรแบบ
อ่ะฮะ
work มาก
ฉะนั้น รีวิวเป็นยังไงบ้าง
คือก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัดผมที่นอร์วิชราคาสิบสองปอนด์บวกทิปเป็นสิบห้าปอนด์เป็นประมาณห้าร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคเขาบอกว่าเขาให้บัตรสะสมแต้มมาด้วยว่าตัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าครั้งฟรีหนึ่งครั้ง
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องกลับมาตัดอันอีกเก้าครั้งนะครับที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนวใหม่นะครับ ไม่ได้ถ่ายในสตูดิโอนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย หรือว่าชอบแบบว่าให้ถ่ายในสตูดิโอมากกว่า คอมเมนต์ไว้ให้หน่อย และเดี๋ยวเรามารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆ มารีวิวให้ดูกันอีก ขอบคุณครับ